ไอ้เหี้ยมุมมุมยิงยานกูมุมไหนดีวะ
แบ่งกันเลยป่ะสองสองเลยป่ะ
เออผมฟังฟัง
เนี่ยกูอยู่ฝั่งเนี้ยกูกูยิงฝั่งเดียวกับ
ผมอยู่
Chaythad แล้วกัน
อ่า
โอเคไอ้โก้งั้นเรามาฝั่งนี้
Chaythad ลำแรกพี่ลำสอง
เดี๋ยวผมยิงลำลำแรกฝั่งนี้เอง มือสองอัน พยายามอย่าอยู่ใกล้มอนนะพี่นะป้อมคกอยู่ตรงนี้มันจะได้ไม่โดน โอเคมาแล้ว เวลาเริ่มนับแล้ว ลำแรกมาแล้วฝั่งใครฝั่งใคร ฝั่งเราอะเอาผมยิงยิงลำแรกมานะ เออลำแรกเรียบร้อย ลำสองใครเสริม
เฮ้ยลำแรกลำฝั่งเรามาโจ้เดี๋ยวกูยิงก่อนอีกอันนึงยิงเลย
เฮ้ยพี่วันนี้จากการจากการยิงยิงสอย
โอเค
เอ้า
ปืนพี่ช้ากว่าว่ะปืนพี่มี reload
โอ้ปืนชาร์จใช่ไหมผม
ไอ้เหี้ยนั่นแม่ง ไอ้สัตว์แม่งมีลงบนนู้นด้วยเหี้ย
ขึ้นมา หลังเข่าอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
มึงโกงอยู่เลย
เรือปอมปืนมันใส่
มันลงหลัง
ไอ้โจ้
ใส่
เข่าเลย
ว่าเราต้องเข้าไปป้อมปืนว่ะ
กันเอง
ปืนชาร์จไฟฟ้าพี่มันจะ delay ว่ะ
งั้นงั้นพี่ยิงลำลำแรกแล้วกันเดี๋ยวผมยิงลำสองเอง
เออได้
พอดีพี่จะยิงลำสามทัน เชิงเรามาว่ะจังหวะนี้เชิงมาว่ะ
เออต้องได้ว่ะตอนนี้แหละ
เฟสแรกยังไม่ขึ้นเลยยังไม่ขึ้นหนึ่งทับแปดเลยตอนนี้
ไอ้เหี้ยทำไมมันนานเนี่ย
ยังขึ้นศูนย์ทับแปดอยู่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอันนี้ฝั่งใครฝั่งใครมาสองลำ อ่ะยิงก่อนเลยพี่พี่วันยิงก่อนเลย สอย
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยไม่ร่วงว่ะ
ว่ะ
ไอ้สัตว์ก่อนจะร่วง
มาไหม จีผมพร้อมเยอะเลยตอนนี้
ไปครับไปครับ
โจ้กูยิงไปไอ้โจ้กูไม่แตกว่ะไอ้เหี้ย
มันลงได้แต่มันก็ไปไหนไม่ได้นะบอกเลย ค้างกูนี้แหละ
กูแก้ให้กูแก้ให้กูโยนห้าร้อยเคจีแก้ไปแล้ว
เหมือนแม่งปล่อยรถถังมาละ เออ เออแตกแล้วรถถัง
ไอ้ Chaythad มันเหมือนรถถังมันมาป่าวะของเราเนี่ย
ใช่พี่ชัยอยู่ข้างล่างมีรถถังพี่เอาละห้าร้อยกิโลลงไปแล้ว
ไอ้เหี้ยป้อมแตก
บึ้ม ตูมไปก่อน เปิดประเด็นไปก่อน
ไอ้โจ้ปืนพกกูแม่งเอ็ดแล้วว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูโยนไปอีกอันนึงกัน
เฮ้ยยายามแล้วยามมาแล้วยามมาแล้ว การเล่นบอลยิงยิงก่อนเลย สอยพี่สอย
ไอ้เหี้ยทำไมไม่ร่วงวะ
เอายัง
เฮ้ยไม่โดนอีกแล้วกูไอ้สัตว์เอ้ยมือไม่นิ่งเลย
นี่ผมเช็ค ซ้ายผมเต็มข้างบนหมดเลยไม่ต้องห่วงตอนนี้
อย่างก็
เฮ้ยเต่ามาอีกแล้วไอ้เต่ามันยิงผมถึงนี่มาอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ย มันยิงถึงนี่มามันตัวสูง ไอ้เต่ามันตัวสูง ตั้งใหม่
เฮ้ยหรือมันจะมาฝั่งไอ้บอลเยอะวะ
มีไอ้สี่ขามาทางนี้พี่ ผมลักไก่ไม่ได้นะมันสูงเกินมันตัวสูงมันลักไก่ไม่ได้ มันยิงกูถึงแน่ เดี๋ยวป้อมมันแตกก่อน
พี่ยิงหัวป้อมมันแตกแล้ววะไอสัตว์แต่ตัวมันยังอยู่ว่ะ
โอ้โหโอ้โหล่วงเลย ปืนคนตรงท้องมันยังอยู่ไอ้ปลาผมกลับปลาชุบมาทางเดิมแล้วพี่นะปลามาทางเดิมนะ โอ้ไม่ทันขา โยนเข้าไปตรงกลางแมปเลยพี่ กลางฐาน เออ ไอ้ชุบหน่อยพี่โจช่วยพี่โจช่วย
จากตา
ปลาไงวะ
ไอ้เอาชุบมาแล้วชุบแล้ว ปลาไปทางไหนวะเนี่ย ปลาไปข้างนอกเลย ยานมาแล้วมั้งเนี่ย
ยัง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 
ตอนที่ผ่านเนี่ยแค่
เฮ้ยยิงยิงยิงตัวนั้นหน่อยเชี่ยตัวนั้นมันเหลือตัวเดียว
สีขาเหรอใช่ไหม สีขามหาสนุกมันยืนเฝ้าป้อมปืนหมดเลยนะมันขึ้นมาไม่ได้ ป้อมปืนอยู่ข้างนอก ที่เรือเป็นไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลำแรกพี่ยิงเอง
แต่ผมป้อมยังไม่มาตอนนี้ ยิงก่อนยิงก่อนเลยพี่
ไปแล้วเว้ยยานมาแล้วเว้ย
อะไรกัน
จัดไป
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ยอมล่วงวะ
ผมไม่เห็นยานสักลำเลยวะ
เอาผมสายว่าว
ไอ้เหี้ยลำ
ปึ๊บ
โอ้ข้ามหัวไหลไปแล้ว
นี่มันอยู่สูงวะ เยี่ยนำมันอยู่สูงจัดไอ้เหี้ย
เต่ามันยืนเฝ้าอยู่ตรงนี้เราไปยิงไปไหนไม่ได้
ปลาห้าร้อยเคจีไปว่ะไอสัตว์แล้วปลาใกล้เกินวิ่งเข้าก่อนโจ้
มาอีก ไอ้นี่พยายามที่จะขึ้นมาหาผมไม่ได้ไปหาเนี่ย
เอาร้อยแปด
ปล่อยลูกน้องด้วย ไปพี่เต่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมายแล้วพี่ไปทางนู้นละ เฮ้ยมันขึ้นมาข้างบน
เออให้มันมาให้มันมาพี่พี่ปาระเบิดไป
มันทำมาอีก ก็ถามว่าปล่อยสูงว่ะ
ไอ้เจ้ยเอ้ยเดี๋ยววะ
โอ้ยเหี้ยฝั่งไกลๆโคตรเยอะไอ้สัตว์
ได้
โอ้โหรถถังหอยเอ้ยมันยิงมาได้ไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งเข้ามาแล้วว่ะไอ้สัตว์เอ้ยป้อมมันจะยิงเราแล้วคนเนี้ยป้อมเราเนี่ย ไอ้สัตว์ตายยากที่หายอ้ายกูว่าแล้ว
โอ้ย
กูตาย ไอ้เหี้ย
กูชุบให้กูชุบให้กูชุบให้ แต่ต้องปิดประตูนี่ก่อนวะ
เออเออ ปิดประตูนี้กูมีวิธี ปาไอ้นี่
ไม่ไหวป้อมปืนทำไหวยังวะไอ้สัตว์
เก็บเป็ดมันขึ้นมาข้างบนอืม อ่ะโกงอีก
อุ้ยเฮียรถถังไอ้สัตว์
จะเอาไงไปฝั่งนี้เนี่ย
เฮียป้อมปืนนี้หมดแล้วหมดเลยวะ
แม็กหมดก็คือหมดเลยแม่
เออรถถังแตกแล้วเว้ย เหี้ยฝั่งเนี้ย จะยิงนี่เลยเจ้เออไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอ๊ะ
ดีไซน์ผมหมดแล้วยิงไม่ได้เนี่ย คุณโลนเลยคุณโลนเลย
เหี้ยยืนมุมนี้หาเครื่องบินไม่เจอว่ะ
เออเหมือนกูเลยโจ้
โอ้ยบัก
เฮียมันปล่อยไอ้นี่มาทันไว้สัตว์เอ้ย
แต่ตรงนั้นเป็นไงบ้างตรงนั้นเป็นไงบ้าง เอ๊ะเอ๊ะ
เอาเฮียเอ้ยปลาแล้วกระเด้งลงล่างอีก
เฮ้ยไอ้ตีขามาเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นวางเป็นโดนโดนคอขาดนะ
ต้องปล่อยนะเออปล่อยไปก่อนเดี๋ยวกูหากลางก่อน
บึ้มสองบึ้มสองบึ้ม
เออแตกว่าถ้าไม่แตกจะซ้ำให้ ไม่แตกซ้ำไปอีกลูก
สัตว์มันแข็งเหรอ แข็งเหรอไอ้เหี้ย
สามตัว เฮ้ยสองลูกไม่แตกเหรอวะ
ไม่รู้จุดสำคัญหรือเปล่า
เฮ้ยนอนยัง ไม่นอนเหรอ นอน
แข็งเหรอไอ้สัตว์ฮะ เออ
ว่าสองลูกก็ไม่นอน
ไอ้เหี้ยตีแล้วเว้ย
แจ่มว่ะ
เหี้ยกูอยากได้แต่ระเบิดแล้วตอนเนี้ย
อยากได้ระเบิดโยนลงมาเหรอ
เออไอ้สัตว์
เนี่ยกูอยากได้ห้าร้อยเคจีสักสี่ช่องอ่ะ โยนแม่งให้หน้าสั่นเลยค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไอ้โจ้เราเหมือนฝั่งนี้เราต้องยิงทางนู้นว่ะให้บอลว่ะแล้วฝั่งไอ้บอลยิงทางเราแทนน่ะ
มันไม่ถึงเลยทางนั้น
ไปไปทางนู้นว่ะ
อ่ะเฮ้ยโอ้โหชิบหายกูยิงพร้อมไอ้ Chaythad
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยิงเองนะครับต่อไปยิงเองข้างบนมาเลยพี่
โอเค
บนภูเขามาแล้วตัวนึง
เฮ้ย ไอ้สัตว์กูได้ยิงแค่อันเดียวอ่ะเออนี่ไงโชว์มาแล้วที่สัตว์ขาดฝั่งนู้นว่ะ
ผมมาอีกลำนึงละยิงไม่หมดอะไอ้ตรงนี้มันยังไงตรงนี้ก็ต้องอออยู่ตรงนี้แหละตรงนี้ ยิงแค่ฝั่งเดียวก็เอ้ยหลังเขาสามสี่ตัวพี่หลังเขาพี่
เหี้ยยิงดูหลังเขาดีกว่า โอ้ยตัวใหญ่มันอยู่หลังเขาเลยเนี่ย
โอ้พ่นไฟลงมาทีนี้เกินเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเออ
เหี้ยเอ้ย
เยียนเลยเนี่ย
มึงกระโดดลงมาแล้วมึงบอกสิว่ามึงไม่ตายอ่ะโอ้ยไอ้เหี้ยประตูแตกเฉยเลย
แต่มัน หายแล้ว
โอ้ข้างบนยังเร็ว
โอ้ยไอ้เหี้ยมันไปอยู่หลังเขาไอ้สัตว์
แต่พ่นไฟอย่างไกลเลยนะไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยข้างล่างว่ะโจ้
เฮ้ยหลังแม่นด้วยว่ะไปยืนตรงนั้นไม่ได้เลยเออเฮ้ยไม่ตายเหรอ
เฮ้ยกูลืมดูกล้อง
ไปไม่เลยไอ้เหี้ย เฮ้ย กู ไอ้เหี้ยมันเข้ามาข้างหลังกูอะชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ยอมตายว่ะ
ไม่ตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนระเบิดตาย
ยายมันรัวเลยว่ะยาย
อืม
รีโหลดกระสุนนี่ ยานมาอีกแล้ว เฮ้ยเรดาร์เฮ้ยสัญญาณรถตัดอีกตายละ ฟ้าฟ้าคือมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะมันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ
เมฆฝนมาพี่อย่างนี้แหละ
เฮ้ยตัดสัญญาณบาซูก้าหมด
เท่บาซูก้าหมดจริง กูว่าระเบิดไปก่อนแล้วกัน ปาระเบิดได้เว้ย
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มาอีก
เออเออ
ยืนแข็งแป๊บนึงครับพี่
อุ้ยไอ้เหี้ยมึงปาดกูเลยเหรอเอามาหันหลังแล้วเว้ยเอาเลย
เออ มาทำลายเครื่อง
มันเดินอ้อมมาแล้วมั้งเนี่ย
ยิงหลังมันยิงหลังมันเลย
เฮ้ยไม่ มาแล้วป้อมไฟป้อมไฟ
เฮ้ยมาทำลายเครื่อง
เออ
ไอ้เหี้ยหลังกู
เรียกกูด้วยเดี๋ยวกูไปช่วย เหี้ยอีกแค่ครั้งเดียวเองอีกแปดทับแปดเองไอ้สัตว์ ยิงหลังแม่งได้เลย
ยิงหน้าเลย มาอีกแล้ว ไฟ สักหน่อยดิ
โอ้ยเหี้ยวะอุ้ย
เดี๋ยวกำลังเดียวต้องเอาให้อยู่ มองไม่เห็น ควันบัง
เฮ้ย
เรียบร้อยโอ้โหสุดยอดระดับเก้า เราโลตันส่งท้ายไปก่อน
อะไร วะ ไอ้หมา
กำลังเอาสกิลผิดหนึ่งอันนะเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปใกล้นะพี่แตกนะ นี่ครับ ขึ้นยานเลยพี่รู้จะเอาล้างบานในพวกนี้สักหน่อย
ยิงทางนู้นยิงทางนู้นมันมีทางนู้นที่ยิง นี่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  นี่มันมีช่องนี้มีช่องนี้ ตรงกูตรงกูถ้าจะยิงมันวิ่งมาตรงกูได้นะ
รถถังเลยวะนะ
อ๋อไอ้เหี้ยกูล่วงกูล่วงกูล่วง Help me help me
ดูแล้วเพื่อน
ติดติดมาแล้วพี่ โอ้ติดขอบ
หมดแล้วนี่
มีของแถมด้านข้างเนี่ยถ้าจะเอาเนี่ย
โอ้โหเป็นไงอะ โคตรโหดอะพวกเรา ไปปะ
จะหมดเปลือกอยู่ไกลๆนู่นตัวหนึ่งติดบักบักอยู่ขอบขอบ รีเทิร์นเลยไหม
ไป
เฮ้ย
ปะ
หมดละ
โคตรโหดเลยว่ะ
ต้องระดับต้องระดับสิบแล้วจังหวะนี้
ขึ้นเลยนะ เฮ้ย เอาอีกแล้วไอ้เจ้าปลาอีกแล้วสักพักเครื่องบินพังมันมีพวกเครื่องบินพังด้วยด้วย
<laughs> ขึ้นไม่ได้
ในเพจอะเครื่องบินพังคือขึ้นไม่ได้แล้วมึงต้องกดแล้วรอเรียกใหม่อีกสองนาทีอะ ไอ้เหี้ยโคตรห่าแล้วก็คือมันไปนอนค้างอยู่ในเครื่องบินกัน ไอ้เหี้ย